พี่น้อง ครับผม นี่นะครับนี่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ <laughs> โอ้เมฆโอ้โห ดีครับผม <laughs> ม่วนได้พี่น้องเขาเจ้าเล่นครับ พลิกหน่อยเล่นม่วนเคียงครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องที่รักสุขทุกคนนะครับทั้งเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกพี่น้องมาเล่นหิมะพี่น้องมือนี้ เออ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ <laughs> พาหลานมาเล่นหิมะพี่น้อง ครับผมสวัสดี
Jag vill inte ha det.
<laughs> Lasse, om du vill ha den, eller? Du vill, du vill prova? Du vill prova? Om du vill prova? What's good?
Jag tar den här där också.
Ja, eh, om vill prova det här.
Love you myself.
Ja. <laughs> สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับผม มาเล่นหิมะพี่น้อง อ่าฟิลิเซียก็มาด้วยวันนี้ ฟิลิเซียก็มาด้วย ครับผมโอ้ปีใหม่นี้มาเล่น สนุกมากเลยครับใช่ไหมฟิลิเซียสนุกไหมครับผม นั่นนะฟิลิเซียสวัสดีค่ะฟิลิเซียสวัสดีค่ะลูกแล้ว พาหลานมาเล่นหิมะพี่น้องเอ้ยเล่นสกีโคตรหลายครับมือนี้พี่น้อง อากาศดีครับผม <laughs> นี่นะครับมาเล่นนี่โคตรหลายครับนี่อากาศดีครับผม เขาเจ้าสไลด์ตะลุดมาแล้วพี่น้องนี่เห็นไหมครับ บรรยากาศ ให้ดูเข้ามาขอจะขันเจ็บไปเด อ๋อเดี๋ยวจะไปเดคอม คอม <laughs> อ๋อjag jag hjälper det här. Ingen fara. Kom. Ja, bra bara. มามาพี่น้องมาเล่นหิมะพี่น้องนะเรียบร้อยเรียบร้อยคอมคอม jag här jag jag hjälper. <laughs> สวัสดีครับพี่น้องมาเล่นหิมะพี่น้องเอ้ย พาหลานเพิ่นมาแต่ตกคุ้มครับนี่ โอ้ bra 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 det bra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  ฮอม เออพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศมาฝากพี่ต้นน้องครับพี่น้อง หิมะครับผม อากาศดีครับมื้อนี้ ลูกเมียบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยยังนอนยังบ่ตื่นกดบ่เอียนโอเคเดี๋ยวเย็บป่ะ ยูซิตาบ่ล่ะดูซิตาบ่ล่ะดูซิตาบ่ล่ะ เดี๋ยวเย็บไปเด้ยูซิตา อ๋อ บรอ นี่นะครับผมพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง เล่นหิมะนี่นะครับก็จะเล่นก็จะสิไล่ลงมาเรื่อยพี่น้อง ครับผม นี่นะครับนี่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ <laughs> โอ้เมฆโอ้โห ดีครับผม <laughs> มวนได้พี่น้องก็เจ้าเล่นครับ พลิกหน่อยเล่นมวนเคียงครับผม สวัสดีครับผม พา หลานมาเล่น หิมะพี่น้อง ครับผม นี่ครับ บรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม <laughs> Vad bra, det är roligt. Det är bra. ชอบเองคงทิ้งชอบเมีย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศเล่นหิมะ มาฝากพี่ตอนน้องเบิ้งครับผมบรรยากาศงามๆครับผมบ่หนาวปานใดครับมื้อนี้ บรรยากาศดีพี่น้อง คนหลายจักหน่อยครับผม เอาวิวสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องเด้อครับผม ให้พี่น้องเบิ้งครับผม ครับ บึ๊บบึ๊บเลยไหม <laughs> นี่นะครับเมฆฟิลิเซียก็โอ้โหฟิลิเซียสนุกไหมครับ สนุกครับลูกฟิลิเซียฟ้าเท่จังเลย
สวัสดีค่ะอีก
โอ้สวัสดีค่ะอีกแล้วโอ้เก่งจังเลยฟิลิเซียนะ
ไปเลยค่ะนาย
<coughs> ครับผม
นั่งลงไปแล้วก็ถ่ายไว้ด้วย
ใช่ไหมเออ เดี๋ยวอีกรอบนึงให้เตยไปอีกรอบนึงเร็วนะถ่ายให้นี่ สุดยอดเลยดิ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ หิมะ ไม่ค่อยหนาวครับวันนี้ บรรยากาศชิวๆพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม อ่า บรรยากาศสวยๆงามๆพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งครับผม บรรยากาศ เล่นหิมะพี่น้อง มาเท่าคนอื่นสไลเดอร์มาที่น้องที่บ้านเห็นได้พี่น้อง นี่นะครับพี่น้องดูนิดหน่อยเดี๋ยวนี่ครับเห็นบ่ เขาจะค่อยสไลด์มันเนี่ยครับ นี่เนื้อลงมา บ้านเท่ากับจะเอิ้นบอกตะลุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ครับผม เอาลุยเลยแม่ลุยเลย <laughs> นี่เลยครับอันนี้จะเป็นแผ่นรองพี่น้องนี่การเล่นของเพื่อนนี่เห็นบ่แผ่นรองไปเลยครับสาม สามพ่อแม่ลูก อ่าลุย <laughs> อ้าวโอเคครับอ้าวพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไปบ๊ายบายครับฟิลิเซีย บ๊ายบายครับ ไปเลย น่าเห็นไหมไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับพี่น้องกระโดดไปแล้วไปแล้ว พูนด้วยครับนี่ลงไปแล้วครับ มาลาเซ่มา โอ้มาแล้ว โอ้บรอ ไปเลย เฮ้ยรู้นิดอะไรลาเซ่ บรอ
Gå och hämta din egen pappa. Men vart är den?
อ๋อ
I din bil, pappa.
Kan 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 låna också det har någonting.
Det finns inget.
Ja, vänta, jag kan hjälpa dig.
Vänta.
นี่นะครับพี่น้องเอาบทการมาฝากพี่ตอนน้องครับผม น้องพี่น้องขอบคุณหลายเด้อขอบคุณชมเบิ่งคลิปพี่น้องครับผม สุดท้ายเดียวขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำร่ำรวยๆครับผมพบแต่ความสุขด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ พอกันเลยนะพี่น้อง ฟิลิเซีย ฟิลิเซีย ฟิลิเซียฮะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวแค่ท่อฟิลิเซีย โอ้ เฮ้ย <laughs> ดูเข้าไปแล้วเนี่ย มาพี่เลียเทียแล้วโอ้มาอีกไป อ่านพี่เลียเทียมานั่งเดี๋ยว ปูแอนถ่ายรูปให้เท่ๆ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะนี่เดินขึ้นเดินลงนี่น้ำน้ำเองเนาะ ใช้ได้เลย
ทำไมนี่มันตีโค้งนะนี่เนาะ
เออมันนี่
มันตีโค้งอย่างเงี้ย
ฟิลิเซียเป็นไงล่ะฟิลิเซียแล้ว โอ้ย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 ไอ้อุ้ย เจ็บนั่นน่ะโอ้พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้อันตรายเลยพี่น้องนี่ ลงมาแห้งพี่น้อง นิดนึงครับผม หน่อยพี่น้องบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดๆครับผม พี่น้องเบิ้งคุณได้ครับเล็กหน่อยมากแล้วครับผม ครับผมโอ้ไหลลงมาแล้วครับผมสไลเดอร์ พี่น้อง เจ็บเลยเมื่อกี้เนาะเมฆ
ครับเลยเมื่อกี้เห็นไหม
ว้า ดีที่เขาใส่ใส่หมวกกันน็อกเนาะใช่ไหม
ครับเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะพี่ลิเซียลงมาเร็วเดี๋ยวปูแอนรับข้างล่าง มา พี่ลิเซียมา นี่ครับพี่น้องสไลเดอร์สวีเดนพี่น้อง เอ็งงงทิ้งเอ็งงงทิ้ง <laughs> อ๋อโอเค อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วฟิลิเซียมาแล้ว <laughs>
Abin du kan ke sitta där, annars så klara på dig. Kom hit.
อืม โอ้เฮ้เฮ้ว่าพี่น่ะ
Pappa! Pappa! Pappa!
Hej hej! Vakna.
Åka, åka lite pulka.
Ja, <laughs> precis. นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งครับผม เล่นสไลเดอร์ เมืองสแกนดิเนเวียพี่น้อง วิวงามบ่ครับ สีดากระไรพี่น้องนี่นี่อากาศดีครับผม เล็กน้อยมากครับผมนี่ครับมาละโอ้ซูเปอร์แมน นี่แหละครับผม ว่าให้พี่ให้น้องเบิ้งบรรยากาศเนาะครับผม ขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขเด้อพี่น้อง ครับผมแม่มาละ โอ้พี่น้อง บรรยากาศ เล็กน้อยเล่นสไลเดอร์มาฝากพี่น้องเบิ้งครับผม ขอให้พี่น้องพบแต่ความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆครับพี่น้อง อ่าครับผมไปแล้ว คลิปหน้าคลิปหน้าพอไหมพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม